เรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายสำหรับคนที่ทำเว็บขายของ sale page หรืออะไรต่างๆ ก็ตามที่มีการเก็บข้อมูลลูกค้านะครับ ลูกค้าจะสั่งซื้อต้องมีการกรอกชื่อกรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเรื่อง privacy policy นะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่สำคัญมาก แต่ว่าในเร็วๆนี้เนี่ยแหละ คือกฎหมายมันออกมาแล้ว เดี๋ยวกฎหมายเนี่ยมันเตรียมจะบังคับใช้แล้วนะครับ หรือตอนนี้จะบังคับใช้แล้วก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าดูวิดีโอนี้ตอนไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเราต้องรู้แล้วเราก็จะต้องตั้งค่ามันสักนิดหนึ่งนะครับ กฎหมายที่ว่าคือกฎหมายที่ชื่อว่า PDPA อันนี้เป็นของไทยนะครับ ของที่ประเทศอื่นมันก็จะมีชื่อย่ออะไรต่างๆของมันแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยหลักการมันก็คล้ายๆกันก็คือเว็บที่มีการเก็บข้อมูลลูกค้าต้องให้ลูกค้ายอมรับคุกกี้ยอมรับการใช้คุกกี้นะครับหรือที่เรียกว่า Cookie Consent นะครับเอาจริงๆผมอธิบายคร่าวๆนะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้รู้ละเอียดตรงนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำคือเราจะต้องใช้ Plugin ช่วยในการทำไอ้เจ้า Cookie Consent เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ผมมี Plugin ที่แนะนำนะครับ เป็น Plugin ที่มันเสียเงินนิดหน่อยนะครับ ประมาณถ้าใช้สำหรับ 1 เว็บก็จะประมาณ 990 ต่อปีนะครับจริง ๆ มันมี Plugin ฟรีด้วยแต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ Plugin ที่ผมใช้นี่มันเป็น Plugin ของคนไทยด้วยนะครับ ก็ถือซะว่าอุดหนุนคนไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามี support มันจะง่ายมากนะครับ คือเราสามารถปรึกษาเขาได้ว่าต้องตั้งค่าอะไรยังไง แถมเขาก็จะมีเหมือนกับว่าคู่มือช่วยซึ่งเป็นภาษาไทยด้วย ผมก็เลยเลือกใช้อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจใช้ไอตัว Plugin ตัวเดียวกันนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า Plugin นี้มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ Plugin ที่จะมาช่วยเราทำไอตัว Cookie Consent นะครับของผมเลือกใช้ของไอตัว Designil PDPA อันนี้นะครับ ก็ราคามันจะอยู่ที่เนี่ยครับเริ่มต้นก็คือ 990 บาทต่อเดือนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เราใส่ Plugin ลงไปบนเว็บก็คือนี่มันจะมี Cookie Consent ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาให้ลูกค้ากดตั้งค่าหรือว่ากดยอมรับยอมรับก็คือยอมรับทั้งหมด ถ้าตั้งค่าก็คือเลือกที่ว่าจะตั้งค่ายอมรับคุกกี้อันไหน ไม่ยอมรับคุกกี้อันไหนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เราเองก็จะเป็นคนที่ไปตั้งค่าว่าเว็บเรามีคุกกี้อะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าโอเคก็กดบันทึกมันก็จะหายไปอะไรเงี้ยนะครับ ตัวรายละเอียดการตั้งค่าอันนี้ผมคงไม่ได้แชร์ให้ดูนะครับ เพราะว่าจริงๆ อย่างที่บอกว่าถ้าใช้ตัวเดียวกันเนี่ยตามที่ผมแนะนำอ่ะมันเป็นของคนไทยนะครับ สามารถปรึกษาตัว support ของเขาได้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการตั้งค่าสมมุติว่าเราคือผมจะบอก step แล้วกันว่ามันคือยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้จริงๆเนี่ยลองไปดูคู่มือของเขาแล้วก็ปรึกษาของทาง Designil PDPA ได้นะครับ วิธีการก็คือก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องสร้างหน้า privacy policy ขึ้นมาก่อนนะครับ หน้าจะอันนี้จะใช้เป็นภาษาไทยก็ได้นะ อย่างเช่น สมมติว่าเราตั้งชื่อหน้าว่านโยบาย ความเป็นส่วนตัวใช่ป่ะ privacy policy อย่างนี้ก็ได้อัปเดตนะครับต้องสร้างหน้านี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งหน้านี้ก็ วิธีการสร้างเนี่ยนะครับก็ส่วนตัวผมก็ผมเสียเงินอีกแล้วนะครับใช้แบบเสียเงินก็คือจะผมใช้ของเว็บนี้นะครับ pdpa.pro นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นนักกฎหมายอะไรไม่ค่อยรู้นะครับ แต่วิธีฟรีก็มีนะก็คือไปลอกนะครับลอง search เนี่ยนโยบายความเป็นส่วนตัวจาก Google แล้วก็ไปหาลอกหน้าเว็บของคนอื่นมา แล้วก็มาแก้ไขรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ทำให้ดูแล้วกันเพราะมันเป็นวิธีการโกงๆนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครโอเค อยากจะเหมือนทำธุรกิจแบบระยะยาวจริงจังนะครับไม่อยากมีปัญหาเรื่องนี้ก็แนะนำอันนี้นะครับ PDPA Pro เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะครับ ไอตัว PDPA Pro เนี่ยครับเขาจะ generate เหมือนกับว่าเป็น ข้อความนะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ privacy policy เนี่ยให้นะครับพอเขา generate เสร็จก็ copy แล้วก็เอามา paste ลงในหน้าเว็บได้เลยนะครับซึ่งก็เนี่ยครับหน้า privacy policy สร้างหน้านี้ขึ้นมา พอสร้างหน้านี้ขึ้นมาแล้วยังไงต่อเราไปที่ WooCommerce นะครับมาที่การตั้งค่าแล้วก็มาที่ account and privacy เลื่อนลงมาที่ด้านล่างตรง privacy policy ตรงนี้จะมี privacy page ให้คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกนี่ตรงนี้เป็นเลือกหน้าเพจที่เราสร้างขึ้นมานโยบายความเป็นส่วนตัว แล้วก็กดใช้หน้านี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่ลูกค้าไปที่หน้าเว็บของเรานะครับ เวลาที่เขาจะ สั่งซื้อสินค้านะครับ หยิบใส่ตะกร้าเข้ามาที่ cart แล้วก็ไปที่เช็คเอาท์ตรงนี้นะครับ มันจะมีข้อความเล็กๆ ตรงนี้บอกว่าเออบาบาบาอะไรตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับหน้า privacy policy นะครับแล้วก็จะมีลิงก์ไปที่หน้า privacy policy นะครับควบคู่ไปกับการกด cookie consent หรือว่าการกดยอมรับ cookie ที่ตัว plugin เนี่ยมันช่วย generate ขึ้นมานะครับก็ ไปทำตรงนี้กันด้วยนะครับ ถ้าจะทำเว็บขายของนะครับ เพราะว่าเวลาเราขายของเราจะมีการเก็บข้อมูลลูกค้านะครับ เราก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายนะครับพอกฎหมายที่บังคับใช้เนี่ย มันมีโทษนะครับ แล้วก็เป็นโทษอาญาด้วยนะครับ มีการปรับมีการอะไรต่างๆนานาก็ระวังตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะทำเว็บขายของนะครับผม